เป็นเรื่องที่พูดถึงอยู่ไม่น้อยเลยนะคะในขณะนี้สำหรับข่าวของคุณเป้ย ปานวาดที่ถูกมาว่าครอบครัวนั้นมีปัญหาเพราะสาวพริตตี้ค่ะล่าสุดนะคะพี่เป้ยก็ได้มีการโพสต์ภาพคู่กับทนายเจมส์ในอินสตาแกรมนะคะพร้อมกับข้อความว่าขอบคุณด้านทีมข่าวนะคะได้ติดต่อไปยังทนายเจมส์ค่ะซึ่งทนายเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลนะคะคุณเป้ยได้นำหลักฐานไม่ว่าจะเป็นแชทลับภาพต่างๆมาปรึกษาถึงเรื่องราวนะคะที่ทำให้คุณเป้ยและครอบครัวนั้นเสียหายที่สะสมมานานหลายปีค่ะซึ่งทนายเจมส์นะคะก็ได้ให้คำปรึกษากับคุณเป้ยไปแต่เจ้าตัวก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะฟ้องร้องแต่อย่างใดค่ะ
ด้านเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเป้ยกับป๊อบสามีเนี่ยนะครับทนายเจมส์ก็ยืนยันครับหนักแน่นเลยนะครับว่าทั้งคู่ยังรักกันดี แล้วก็ยิ่งมีเรื่องราวมากระทบเท่าไหร่ ทั้งสองคนก็ยิ่งจับมือกันแน่นมากขึ้นเท่านั้นครับจะเป็นห่วงก็แค่ความรู้สึกของลูกทั้งสองคนเท่านั้นเอง ที่ต้องมามีรูปอยู่ในข่าวของผู้ใหญ่ สุดท้ายครับทางทีมข่าว True Inside เอช ดี ก็ขอให้เรื่องราวทั้งหมดจบลงได้ดีนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ